การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารการศึกษา เพื่อขอมีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ นายสนองสุดสะอาด ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 เกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2504 ที่อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น เริ่มรับราชการในตำแหน่งครู2ระดับ 2 โรงเรียนบ้านมอน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2525 ปีพุทธศักราช 2536 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านกุดแคน อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ปีพุทธศักราช 2539 ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านโคกไม้งาม อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2540 ดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนบ้านหนองว่าสามัคคี อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2543 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประสุทธิ์ อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2550 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองจิก อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปีพุทธศักราช 2552 ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น และในวันที่ 2 ตุลาคม 2557 ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 จนถึงปัจจุบัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ตั้งอยู่ที่ถนนนิเวศรัฐ ตำบลด่านช้าง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ให้บริการจัดการศึกษาในพื้นที่ 6 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอบัวใหญ่ อำเภอแก้งสนามนาง อำเภอบ้านเหลื่อม อำเภอบัวลาย อำเภอศรีดา และอำเภอคง มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 181 แห่ง นักเรียนจำนวน 24,022 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 1,614 คน โดยมีนายสนองสุดสะอาด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 วิสัยทัศน์ ครูและบุคลากรทางการศึกษาเพิ่มคุณค่าแห่งตน ส่งผลต่อคุณภาพนักเรียน ภายใต้การบริหารงานตามนโยบายโรงเรียนคุณภาพ คือ คุณภาพสิ่งแวดล้อม คุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา และคุณภาพนักเรียน
สำหรับแรงบันดาลใจนะครับ ผมมารับตำแหน่งที่นี่เมื่อปีพ.ศ. 2557 ก็พบว่าเขตพื้นที่การศึกษาแห่งนี้เป็นเขตที่อยู่ห่างไกล ไกลมากจากตัวจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นเขตที่ไกลที่สุดก็ว่าได้ แล้วก็ เป็นเขตที่มีรอยตะเข็บชายแดนติดกับจังหวัดขอนแก่นในทางทิศเหนือ ส่วนทางทิศตะวันตกติดกับจังหวัดชัยภูมิ การเดินทางคมนาคมใช้เวลามากในการไปติดต่องานที่จังหวัด แล้วก็เป็นเขตที่อยู่ไกลครูก็มีความยากลำบากทำให้การประสานงานต่างๆค่อนข้างลำบาก ผู้บริหารที่มาดำรงตำแหน่งที่นี่มีผอ.เขต 8 ท่าน ซึ่งท่านก็ ดำรงตำแหน่งประมาณคนละ 1-2 ปี ทำให้นโยบายไม่ต่อเนื่อง ส่งผลให้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำและก็มีปัญหาต่างๆอีกมากมาย ผมก็อยากจะอยู่เป็นผอ.เขตคนแรก ที่อยู่ครบเทอมและก็ช่วยครูครบเทอม ผมอยากช่วยและก็ดูแลครูที่นี่เพื่อให้คุณภาพเด็กดีขึ้นครับ สำหรับนโยบายที่ วางไว้ตั้งแต่ปีแรกโดย ความคิดเห็นโดยการมีส่วนร่วมของพี่น้องเพื่อนครูก็คือการปฏิบัติหน้าที่โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เพราะฉะนั้นเมื่อใช้โรงเรียนเป็นฐานเนี่ยจึงได้กำหนดนโยบายอย่างหนึ่งก็คือนโยบายโรงเรียนคุณภาพ ผมอยากเห็นโรงเรียนคุณภาพเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ห่างไกล และเกิดขึ้นอย่างทั่วถึงทุกโรงเรียน ผมจึงกำหนดนโยบายโรงเรียนคุณภาพขึ้น โดยมีองค์ประกอบอยู่ 3 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือสิ่งแวดล้อมคุณภาพ ไม่อยากเห็นโรงเรียนที่ ปฏิบัติการสอนและเป็นที่อยู่ของนักเรียนทุกวัน มีลักษณะเสื่อมโทรมทั้งภายนอกภายใน ประเด็นที่ 2 ก็คือครูถือว่าเป็นตัวจักรที่สำคัญที่สุด ที่จะนำพา องค์คาพยพทั้งหมดไปสู่ความสำเร็จ จึงได้กำหนดเป็นการพัฒนาครูคุณภาพ และบุคลากรทางการศึกษาคุณภาพ และประเด็นที่ 3 ก็คือส่วนที่สำคัญที่สุด ถือว่าเป็นเป้าหมายหลัก ที่สำคัญก็คือถ้าสิ่งแวดล้อมคุณภาพ และมีครูและบุคลากรทางการศึกษาคุณภาพ ก็จะนำไปสู่เด็กนักเรียนคุณภาพในที่สุดครับ
ผู้อำนวยการสนองสุดสะอาดเป็นผู้มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายของรัฐ กติกามารยาทขนบธรรมเนียมที่ดีงาม มีความเชื่อมั่นในตนเอง ตรงต่อเวลา มีลักษณะความเป็นผู้นำ มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ไม่หาประโยชน์ส่วนตน รักษาผลประโยชน์ของทางราชการและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ขยันหมั่นเพียร สร้างค่านิยมการประหยัดมัธยัสถ์อดออม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพ เป็นคนตรงต่อเวลา อุทิศเวลา และรักษาเวลาของทางราชการอย่างเต็มที่ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รู้จักรักษาสิทธิ์ของตนเอง และเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น ยึดมั่นวัฒนธรรมไทย ส่งเสริมให้บุคลากร ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและขนบธรรมเนียมประเพณีและสิ่งแวดล้อม ปฏิบัติตามกฎระเบียบ รักษาความสามัคคี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานองค์กรและชุมชน เป็นผู้ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตามหลักศาสนา ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด มีความยุติธรรม มีความเป็นธรรม เอาใจใส่และปฏิบัติต่อผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานทุกคนอย่างเสมอภาค ตามหลักนิติธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องรวดเร็ว และใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคลและของทางราชการ ให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง เที่ยงธรรม ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด รักและศรัทธาในวิชาชีพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆมาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ เป็นผู้นำทางวิชาการ โดยการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการ ถ่ายทอดความรู้และส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง และไม่หวังสิ่งตอบแทน เต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังนี้ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดี ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ100,000ครูดี ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ได้รับรางวัลเสมาปปส.ดีเด่น ด้านความรู้ความสามารถ ผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารและการจัดการศึกษาอย่างรอบด้าน ได้กำหนดทิศทางในการพัฒนาการศึกษา โดยใช้นโยบายโรงเรียนคุณภาพ ประกอบด้วย คุณภาพสิ่งแวดล้อม คุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา และคุณภาพนักเรียน จัดให้มีการประชุมเพื่อให้เกิดความตระหนัก เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติ จัดทำคู่มือนโยบายโรงเรียนคุณภาพ ให้แก่บุคลากรเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้ดำเนินงานดังนี้ ด้านงานบริหารทั่วไป จัดข้อมูลสารสนเทศของหน่วยงานไว้อย่างเป็นระบบ ถูกต้องเป็นปัจจุบัน ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว มีการวางแผนการพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ครอบคลุมตามภารกิจโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และสามารถนำแผนไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีการประสานและมีส่วนร่วมในการระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างทั่วถึง และได้มีการกำกับติดตามการปฏิบัติงานของทุกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการส่งเสริมงานวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมการใช้และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก โดยใช้รูปแบบการเรียนการสอน DLTV DLIT อย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมให้สถานศึกษาจัดทำรายงานการพัฒนาตนเอง มีการประเมินตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษาทุกแห่ง และนำผลมาใช้ในการปรับปรุง และพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล ผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด บริหารจัดการให้สอดคล้องตามความต้องการของสถานศึกษาและท้องถิ่น มีการวางแผนกระบวนการพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ ติดตามประเมินผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้บุคลากรมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ได้รับการยกย่องชมเชย เชิดชูเกียรติจากทั้งภาครัฐและเอกชน ด้านการบริหารงบประมาณการเงินและทรัพย์สิน มีการจัดระบบบริหารงบประมาณเป็นไปตามแผนการใช้จ่าย จัดทำรายงานทางการเงินเป็นปัจจุบัน มีระบบตรวจสอบภายในที่มีคุณภาพ จัดซื้อจัดหาทรัพย์สินทางราชการที่เกิดประโยชน์คุ้มค่า ตรงตามความต้องการและความจำเป็น ส่งผลให้การเบิกจ่ายงบประมาณของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 6 ไตรมาสที่ 3 งบลงทุนอยู่ในลำดับที่ 17 และงบดำเนินงานอยู่ในลำดับที่ 13 ของประเทศ การพัฒนาตนเอง ผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด ได้ศึกษาต่อและสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา และได้ศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองด้วยการประชุม อบรม สัมมนา และศึกษาดูงานมากกว่า 10 ประเทศ ได้รวบรวมและประมวลความรู้ในการพัฒนาองค์กรและวิชาชีพ เพื่อเป็นองค์ความรู้สำคัญในการแก้ปัญหาและพัฒนางานให้มีประสิทธิภาพ อาทิเช่น คู่มือการปฏิบัติงาน กฎหมายการศึกษา กฎหมายปกครอง การเงิน การคลัง NMA 6 Model นครราชสีมาเขต 6 และอื่นๆ อีกหลายเรื่อง นอกจากนี้แล้วยังได้มีการเผยแพร่ความรู้ในรูปแบบเอกสารสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ วิทยุกระจายเสียง และยังเป็นวิทยากรที่ปรึกษาทางวิชาการ ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และรับรางวัลในระดับต่างๆ หลายรางวัล
ผลการพัฒนาคุณภาพในการบริหารและการจัดการศึกษาของท่านผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด ผลการพัฒนาที่เกิดกับผู้เรียนหรือผู้รับบริการ ท่านผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด เป็นผู้นำในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ส่งผลให้ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 มีความสามารถอ่านออกเขียนได้อยู่ในระดับดีมาก ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับสพท.อยู่ในลำดับที่ 2 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อยู่ในลำดับที่ 1 ของจังหวัดนครราชสีมา และผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ NT ปีการศึกษา 2560 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ได้เปิดโอกาสและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ได้แสดงทักษะความสามารถทางวิชาการ ทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลระดับนานาชาติ ระดับชาติ อาทิเช่น รางวัลชนะเลิศการแข่งขันซูโดกุ รุ่นประถมศึกษานานาชาติ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันคัดลายมือ การแข่งขันเวทคณิตระดับประเทศ และรางวัลอื่นๆ อีกหลายรางวัล ผลการพัฒนาที่เกิดกับบุคลากร ท่านผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด ได้ส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยเป็นผู้นำในการจัดโครงการตามประเด็นยุทธศาสตร์การปฏิรูปการศึกษา ส่งผลให้ในปี 2559 ถึง 2560 มีข้าราชการครูได้เลื่อนวิทยาฐานะสูงขึ้น ดังนี้ วิทยาฐานะชำนาญการ 89 คน ชำนาญการพิเศษ 48 คน และเชี่ยวชาญจำนวน 4 คน นอกจากนี้ยังได้จัดเวทีแสดงผลงานทางวิชาการ เสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับรางวัลระดับชาติ ได้แก่ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดชนะเลิศเหรียญทอง รางวัลเสมาปปสดีเด่นระดับทอง รางวัลครูผู้สอนดีเด่น การแข่งขันแม็กพลอยส์เอแมทชิงแชมป์ประเทศไทยและนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน และรางวัลอื่นๆ อีกหลายรางวัล ผลการพัฒนาที่เกิดกับสถานศึกษา ท่านผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด ได้ส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัด จัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อมตามองค์ประกอบ และเกณฑ์การประเมินโรงเรียนสิ่งแวดล้อม จัดให้มีการประกวดแข่งขัน เพื่อคัดเลือกโรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ผลปรากฏว่าสถานศึกษาในสังกัด จัดสิ่งแวดล้อมอยู่ในระดับดีเด่นจำนวน 14 โรงเรียน และอีก 167 โรงเรียน ผ่านเกณฑ์การประเมินโรงเรียนสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาได้รับการพัฒนาประกวดแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติ ระดับชาติ อาทิเช่น โรงเรียนบ้านปอบิด ได้รับโล่รางวัลพระราชทาน งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านพระพุทธศาสนา โรงเรียนบ้านหนองขามนาดี ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาพอเพียง ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับประเทศ โรงเรียนบ้านโคกศรีได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทงานดีเด่น ระดับทองอันดับหนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข และรางวัลอื่นๆ อีกหลายรางวัล นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้สถานศึกษาในสังกัดดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แก่ สถานศึกษาแบบอย่างการจัดการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนสุจริต และโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ซึ่งทุกนโยบาย สถานศึกษาในสังกัด ได้ดำเนินงานและผ่านการประเมินครบ 100% ผลการพัฒนาที่เกิดกับหน่วยงาน ท่านผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด ได้บริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ ค่านิยม และตัวชี้วัดการดำเนินงาน ตามจุดเน้นยุทธศาสตร์การปฏิรูปการศึกษา ส่งผลให้การประเมินประสิทธิภาพตามคำรับรองการปฏิบัติราชการอยู่ในระดับมาตรฐาน และมีผลการติดตามและประเมินผลการบริหารจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาอยู่ในระดับดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ข้อที่ 5 ด้านการสร้างความเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยได้ดำเนินโครงการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษาตามนโยบายโรงเรียนคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 พบว่าผู้รับบริการมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด และได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การปฏิรูปการศึกษากระทรวงศึกษาธิการข้อที่ 4 การผลิตพัฒนากำลังคน และงานวิจัยที่สอดคล้องกับความต้องการของการพัฒนาประเทศ โดยได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการปฏิบัติงานของบุคลากร โดยใช้วิจัยเป็นฐาน ส่งผลให้มีงานวิจัยในระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจำนวน 19 เรื่อง งานวิจัยเกี่ยวกับกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้จำนวน 39 เรื่อง และงานวิจัยในชั้นเรียนจำนวน 158 เรื่อง จากผลการดำเนินงานพบว่าผู้รับบริการมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ผลการพัฒนาที่เกิดกับชุมชนและสังคม ท่านผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด ได้ส่งเสริมและสร้างเครือข่ายการเรียนรู้กับชุมชนและสังคม โดยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการการเรียนรู้ ขยายผลสู่ชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นเรื่อง การอนุรักษ์กระบือไทย ส่งผลให้หมู่บ้านหนองว่าเอนโคกกลาง ได้รับรางวัลหมู่บ้านอนุรักษ์กระบือไทย 3 ปีซ้อน และได้รับรางวัลหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปเชิงนวัตวิถี และรางวัลอื่นๆอีกหลายรางวัล นอกจากนี้ยังได้ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐและเอกชน เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ เป็นคณะกรรมการในระดับต่างๆ สนับสนุนการจัดนิทรรศการในวันสำคัญ ทำให้ได้รับการยกย่องชื่นชมจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และยังได้จัดให้มีการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กิจกรรม Morning Talk และกิจกรรมสนทนายามเช้าของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อเป็นเวทีกลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รับทราบปัญหา ข้อเสนอแนะ ความต้องการช่วยเหลือของแต่ละกลุ่มงาน สถานศึกษาและชุมชน ส่งผลให้ชุมชนในเขตบริการ ได้รับรางวัลเป็นหมู่บ้านนวัตวิถีของจังหวัดนครราชสีมา และชุมชนได้มีแนวทางการจัดการศึกษาเพื่อไปพัฒนาการศึกษาให้กับบุตรหลานต่อไป ความพึงพอใจของสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสนองสุดสะอาด ได้สำรวจความพึงพอใจของสถานศึกษาที่มีต่อการบริหารและการจัดการศึกษา พบว่าสถานศึกษาร้อยละ 97 มีความพึงพอใจต่อการบริหารและการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 อยู่ในระดับมากที่สุด
การปฏิบัติงานตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา ซึ่ง ผมก็บรรลุอุดมการณ์โดยที่ผมสัญญากับพี่น้องเพื่อนครูว่าผมจะปฏิบัติหน้าที่ที่นี่ไม่ได้ทิ้งครูไปไหนให้ครบ 4 ปี ซึ่งการทำงานต่างๆก็ใช้การมีส่วนร่วมเป็นหลัก แล้วก็ทำการวิจัย ค้นหาสาเหตุต่างๆแล้วก็แก้ตามประเด็นสาเหตุปัญหา ก็ครูบาอาจารย์มีความพึงพอใจในระดับหนึ่ง ผลการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพการปฏิบัติราชการ สำนักงานเขตพื้นที่ของเราได้ระดับมาตรฐานติดเป็นอันดับที่ 11 ของประเทศและเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาจาก 8 เขต ส่วนผลการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีลำดับดีขึ้นมาเรื่อยๆจากลำดับที่ 95 มาเป็น 79 มาเป็น 76 และปี 2560 ล่าสุดได้ลำดับที่ 57 และเป็นอันดับ 2 ของจังหวัดนครราชสีมา ส่วนผลการทดสอบโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากลำดับที่ 126 ดีขึ้นมาเรื่อยๆมาเป็น 67 มาเป็น 36 และมาเป็นลำดับที่ 29 ในปี 2560 และเป็นอันดับที่ 1 ของจังหวัดนครราชสีมา ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA อยู่ในระดับสูงมากเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาจาก 8 เขต ผลการเบิกจ่ายงบประมาณ ทั้งงบลงทุนและงบดำเนินงานติด1ใน 20 ของประเทศและเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาทั้งสองประเภท ผลการติดตามและประเมินการจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาอยู่ในระดับดีเยี่ยม และสุดท้าย ผลการวิจัย สำรวจความพึงพอใจของพี่น้องเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด ก็ทำให้ ผลงานทั้งหมดเป็นที่ประจักษ์สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานคณะกรรมการ และคณะกรรมการที่ประเมินวิทยาฐานะให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ในวันนี้หวังว่าตัวกระผมเองคงได้รับความเมตตาจากทุกท่านเป็นอย่างดีขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ครับ